ถวายสังฆทานแล้วเราก็กล่าวตามเราก็ว่าตาม นะให้ถูกต้องนะตามพิธีการ และเราก็จะได้ถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์จะได้กรวดน้ำและให้พร ญาติโยมก็จะได้รับบุญรับอานิสงส์กันอย่างเต็มที่นะครับเขาเรียกว่าทำบุญถูกที่ทำดีถูกทางนะทำบุญได้ถูกที่สร้างบารมีได้ถูกทางก็ขออนุโมทนาสาธุการแก่บรรดาญาติโยมและสาธุชนด้วย ถวายสังฆทานแล้วอย่าลืมนะครับใครมีเหรียญบาทน้อยๆก้นกระเป๋าสตางค์ นะไปสักการะขอพรองค์หลวงพ่อโตปางคุ้มภัย นะหลวงพ่อโตปางคุ้มภัยเป็นหลวงพ่อโตประทับยืน นะพระหัตถ์ซ้ายพระหัตถ์ขวา ประคับประคองนะองค์พระภิกษุอาพาธที่เป็นพระอรหันต์ เราไปโปรยปลายดอกไม้ถวายเป็นพุทธบูชา และอธิษฐานจบเสียงจบเกล้านะกระทงดอกไม้ของเราด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ถวายองค์หลวงพ่อโตปางคุ้มภัยหลวงพ่อโตจะได้คุ้มภัยให้เราหายโรคหายภัย นะเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ นะถวายองค์หลวงพ่อโตก็เชื้อเชิญเจริญพรนะครับเชื้อเชิญเจริญพร นะโยมแม่จ๋าจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพถวายหลวงพ่อโตเชิญในห้องกระจกติดแอร์นี่เลยนะโยมนะ อ่าเชิญในห้องกระจกกองอำนวยการประชาสัมพันธ์นี่เลยโยม เพราะว่างานประจำปีหลวงพ่อโตตลอดเก้าวันเก้าคืนนี้นะเราเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยช่วยกันจัดงานยิ่งใหญ่ถวายหลวงพ่อโต นะมาเป็น